สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับจองตะปู Channel ตะปู Channel มาเจอกันอีกแล้วกับผมมาเจอกันแล้วมาเจอกันแล้วกับคลิปนี้กับผม โรไม้ไรนี่ ตำส้มตำกับตำส้มตำตำตัวตำตัวตำเองฝีมือเองกินร้อยเองใครกินไม่ได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินพอตำเองกินเองใช่ไหม <laughs> กับตะปู Channel กลังนะ นี่คือตำเรียบร้อยแล้วตัว ตัวกับตัวนี้ส้มไอ้ส้มนาวตัว อ่าลูกเขือ อันดับแรกเราก็ใช้นี่ก่อนเลยนะ ใช้วัวเทียมภาษาใต้ไอ้ภาษากลางกระเทียมนะกระเทียมภาษาใต้เรียกว่าวัวเทียมวัวเทียมกับวัวเทียมใช้ไปเลยสักกีบกีบดีแล้วแต่คุณชอบนะตาปูใช้กักเอ่อ สามเจ็ดแปดเก้าเจ็ดกรีบแปดกรีบเก้ากรีบป่อโอเคเก้ากรีบจับเก้า โอ้ยมาเกิน <laughs> โอ้ยตายแล้วออกอีกแปดกรีบป่อออกซึ่งเก็บไว้นะ เก็บไว้ซึ่งก็ เต็ม โอเคนะต่อไปก็ดีปลีครับดีปลีนี่เราก็ต้องเด็ด ใครชอบใครชอบอ่ากินเป็ดก็ได้มาใครชอบกินเป็ดยีดก็ได้ยีดนะ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก หกแล้ว สิบ สิบแล้วครับอันนี้สิบโลแก้ว สิบแล้ว ไม่ดีปีล้น ถ้าสิบเอ็ดสิบสอง สิบห้า นับกามเลยครับที่มาแล้วรูสิบห้า เดี๋ยวล่างก่อน ต้น สิบหก <laughs> ว้ายพอแล้วครับ ก็เลยเป็ดก็เลยเป็ดเทพบุงเหล่าเทพว่าเหล่า <laughs> ไม่ได้ ตามนะตามตาม ตำก็ไป ทำให้มันโคลกโคลกโคลกไอ้ติ๊กไอ้ดิปีมันแตกนะ โอเคพอดิปีแตกปุ๊บ ไอ้ไส้นี่ ไส้เออไส้น้ำตาลปี๊บนะเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันแกล้งตัวตรงตีมันก้าวกันก่อน กับน้ำตาลปี๊บกันหมดแล้วพี่น้องเออ ไก่จอบบ้านไก่จอบกินว่านได้หมากเลยได้ไม่ตังยังไงนะตังก้อนเลย <laughs> แล้วแต่คนจอบได้ก็ไป ไก่จอบบ้านหน่อยก็ได้หน่อยไก่จอบบ้านมาก็ได้หมากได้ไปเลยได้ตังกับได้ได้ได้ตังคุบก็ได้ไม่หรือไม่หวานไรนะ ก็เจ๋งนะก็เจ๋งกัน <laughs> ที่มามันก้าวกันหวานเลย น้ำตาลพีชมันเอ้ยน้ำตาลน้ำตาลในนี้มันอย่างนี้อยู่เลยนะ เอ้ย เอาจนเอาจนตักแกงวะ ก็เลยพี่น้องก็เจ็บบ้งละก็ได้ ตัวนี้ก็ใช้ ลูกเขือ ลูกเขือก็เก๋แต่ได้เม็ดพอเรากินเองนะเราไม่ได้กินกับเราไม่ได้เราไม่ได้เราไม่ได้เอ่อ ยุ่งเกี่ยวกับไก่ ชุดไก่ชุดมันนะไก่ทำแบบนี้ทำไปเลย <laughs> ไม่จอจงนะพี่น้องเออ นี่ชุดคนใต้ตำกินนะ นี่คือสูตรคนใต้ตำกิน มะเขือเทศลูกเขือเทศ ใส่เข้าไป ตามลูกใส่มัดเลย ลูกเสือเกศกระเทือข้างล่างก้องผีก็ สามลูก เอ้า ล็อกปลาทีนี้ <laughs> ลืมใส่ตัว <laughs> ต้มตำลืมต้มลืมโครกตัว <laughs> โอ้ตายตายตายเหนื่อยเหนื่อยแล้วไม่ดีทำเพื่อทีนี้ออกลาวเลย โอ้ย ลืมโกรกตัว นี่แหละตานะเออ ชุดไก่ชุดมันนะไม่ไม่ไหวแต่ชุดแบบนี้ชุดชุดตาปูจานเนี่ยแบบนี้ไม่ไหว เอาออกไม่ลาวตา ออกลาวทีนี้ลืมเลยมานะเล่นเปลือยไม่เอ้ยแม่นี่ต่ำคลิปปะเนี่ยนะ ใส่ตัวก่อนนะนาทีเดียวหยุดกรอก <laughs> ตัวเกากลุกเอากลัวเกานี่ก่อนกับผมเจ็บมือเจ็บไรนะ ว่าไปลาว เนี่ยอะไรตอนนี้ กี่ลงกี่เรือแม่เอ้ยแม่ อย่าว่ากันเด้อ ทำเองกินเองนะ <laughs> กี่การตัดต่อคลิปแล้วทำแล้ว <laughs> ก็ว่าก็ว่าเนี่ยข้ามาได้ตาปูนะ มีแต่เตี้ยงว่ารอ ให้เกลียดจริงตาปูก็ให้เกลียดเหมือนกันตาปูก็นี้เหมือนกัน นี่กันก่อนนะ ตัก อืม กินพอประมาณ อืม อืมกระเด็นกระดอนไม่เฮ้ยแม่ <laughs> โอเค ใส่นี่เลย ลูกเกลือ แต่กระเดียวลืม ความลืมไม่เคยปราณีใคร ขั้นตอนต่อไปได้ไหม น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอร่อยมากเลยต้องใช้ปลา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 ร้าทุกเร็วนะปลาร้าต้มเอามาเป็นตัวจอบเป็นตัวกันจอบชี้ชี้กินร้อยจอบเป็นตัวอายะชี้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 ได้ไปเลยนะ
มีอะไรกันเหรอคะพี่ภพ
ใส่หมากแทบหมากใส่ใส่เยอะแทบเยอะแทบใส่หมากเต็มก้นนี่ก็กินไม่ได้เลยจบข้าว <laughs> พวกจุรสเดี๋ยวก็ใช้ตีล่างนิดนึงเพราะว่าต่อไปต้มน้ำ ใช้แล้ว ไม่มีปีตองได้มาตามเอง <laughs> ใส่เข้าไปบีบเข้าไปต้มน้ำไก่ชอบเปียบไก่ชอบเปียบไก่ชอบไก่ไก่ชอบไก่ไก่ชอบตรอมตรอมก็ได้ตรอมตรอม นะ พี่น้องนะ ว้ายรวง ใส่ไปเลย บอจอบกินลูกเปลือกเปลือกหน้าใช่ไหมตึงก็เลยใช้เปลือกหน้าไปเลยใช้ไปเลยใช้ไป อืม บีบ อืม นะ ล้างมือก่อน ป้องจูรส แป้งหวานไก่จอบ ป้อมหลวงไอ้ป้อมป้อมหลวงมัดไอ้ไอ้ม้อยหลวงมัดไอ้ก้นหลวงมัดก็ได้ไปเลยต่างคุกนี่ได้ไปเลยนะพี่น้องนะ <laughs> แต่ถ้าปูได้เดียวพอมันได้น้ำตาลแล้วนะเนี่ยนิดเดียวจริงๆนะเนี่ยนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ก็ จริงๆพอตัดได้มากนั่นนะกินไม่ได้ รู้เรื่องนะพี่น้อง อืม โอ้ยกรอกเบอร์กรอกตัวมาถึงเนี่ยอะไรเงี้ย อืม กินน้ำที่นี่ เยี่ยมใครจบคลิปนี้ก็ตามนี้ก่อนนะเดี๋ยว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 เอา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 ได้จ้ามก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราทักแป๊บว่ามันช่วยปั่นปลือนะโอเคนะ